สวัสดีเจ้า วันนี้ก็ต๋อนตี้ 25 เนาะ วันนี้จะมาอู้เรื่องหยัง อู้เรื่องคาสิโน ก็ยังบ่แล้วเตื้อ ก็ยังมีคนถามอยู่ สมศรีจะอู้แหมครั้งนึ่งเรื่องคาสิโนเนาะ จะบอกหื้อลูกหื้อหลาน หื้อปี้หื้อน้อง หื้อทุกคน จะไปเล่น เล่นแล้วมันจะได้ อย่างสมศรีอะ สมศรีเล่าหื้อฟังเด้อ อะหยังสมศรีถึงเลิกได้ ถ้าฮู้ว่าเปื้อนคนไหนเล่นคาสิโนนะ ปี้ไปอยู่ตวยเขา เดี๋ยวเขาจะบอกอะ โอ๊ย กูได้ตะอั้นตะอั้น เฮาจะเป๋นคนตี้ เฮาจะอิจฉาเปิ้น ใผได้ตวยเปิ้นก็ไปเล่นตวยเปิ้น ใจ้ก่อ นั่นแหละ มันต้องไปอยู่กับเขา ถ้าฮู้ว่าเปื้อนคนไหนเล่นนี่นะ ถ้าเฮาไปอยู่กับเขา เดี๋ยวเขาก็อู้ใส่หูเฮา มีสตางค์เขาก็ยืมเฮาแหม ใจ้ก่อ พอเขายืมเฮา ยืมไปยืมมา เอ้า เฮาก็ไปเล่นตวยเขาเหีย ใจ้ก่อ ลองผ่อเน่อ ถ้าใผตี้เล่นอยู่ก็ยั้งเต๊อะ สมศรีจะเล่าหื้อฟังเน่อ มีแม่คนนึ่ง เปิ้นก็เป๋นแม่นั่นแหละ 60 ป๋ายแล้วบัดเนี้ยเนาะ บัดนี้กิ๋นเงินรัฐบาล เงินเกษียณ แกอยู่นี่มาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ทีนี้ผัวแกต๋ายได้หลายปี๋แล้วนะ ก่อนตี้จะปะสมศรีแล้วล่ะ ก่อนตี้สมศรีจะมาอยู่เดนมาร์กละ ผัวแกต๋าย แกได้เงิน 30 ล้าน 30 ล้านเมืองไทยนะ แกบ่มีหยังสักอย่างเลยนะ แกมาอยู่ร้านนวดเหมือนเดิม แกเล่นหมด แถมปอ บ่ได้กลับเมืองไทยบ่ฮู้กี่ปี๋อะ แกก็มีลูกอยู่เมืองไทยนะ แกก็ แถมปอกะเงินตี้ส่งไปเมืองไทยก็หื้อลูกโอนกลับมาแหม มีสตางค์เล่น เปิ้นมีตังค์ 30 ล้าน เปิ้นเล่น เปิ้นยังบ่รวย แล้วเฮาจะรวยป่ะ อย่างสมศรี เวลาสมศรีเล่น สมศรีก็ถึงบอกไง สมศรีก็เล่นนัก แต่เวลาสมศรียั้งก็คือยั้งเลย 30 ล้าน น่าเสียดายหน่อยเนาะ เป๋นเฮากลับไปอยู่เมืองไทยสบายบือละ มื้อนี้แกก็มาเป๋น มานวดอยู่เหมือนเดิม นวดก็บ่ใจ้ร้านตั๋วนะ เป๋นลูกน้องเปิ้นแหมต่างหาก เพราะผัวต๋ายแล้วใจ้ก่อ มันอยู่นี่ได้แล้วอี้เต๊อะ แต่เปิ้นก็บ่เดือดร้อนละ ไปกิ๋นเงินเกษียณ แต่แกก็บ่ได้กลับเมืองไทย โอ้ ตั้งแต่สมศรีมาอยู่นี่ แกยังบ่ได้กลับเมืองไทยกำเตื้อ 6-7 ปี๋ละ ก็ย้อนเล่นนี่แหละ สมศรีก็จะอู้หื้อฟัง ก๋านเล่นน่ะมันจะได้เนาะ อย่างสมศรีก็หลวมตั๋วไปแล้ว คนเฮามันก็ต้องมีผิดและมีพลาด มันอยู่ตี้ใผจะฮู้สึกตั๋วเร็วอี้เนาะ ถ้าคนเล่นน่ะ จะกิ๋นหยังก็บ่จ้างกิ๋นนะ จะกิ๋นหยังก็เสียดายสตางค์ เอาเก็บสตางค์ไว้เล่น จะซื้ออันนั้นกิ๋น โอ้โห กั๋วสตางค์มีเล่น มันซื้อสักกำ ต้องผ่อเต๊อะ ใผตี้เล่นอยู่ <laughs> สมศรีอยู่นี่นะ ถ้าสมศรีเห็นแก่เงินนะ ประเทศสมศรีอยู่เดนมาร์กนะ ตำรวจเดนมาร์กเปิ้นจะยับคนเล่นคาสิโนอะ แล้วคาสิโนเมืองไทยกับประเทศนอกมันจะเหมือนกั๋น อย่างสมศรีเล่น สมศรีโอนเงินเข้าบริษัทใหญ่เลย ใจ้ก่อ เข้าค่ายใหญ่เลย มันต้องไปผ่านคนนั้นคนนี้ เมืองไทยเนี่ย ต้องไปผ่านบ้านตั๋วนั้นบ้านตั๋วนี้ กว่าเงินจะไปถึง ใจ้ก่อ กับตี้เขา วันนี้ก็จะอู้ถึงตี้ว่า คนตี้เขาว่าเขาอวดตี้เขาไปเล่นน่ะนะ ตี้เขาว่าโพสต์นะ โอ้ย คนนั้นเล่นได้อั้นอั้น เขาเล่นได้จริงหรอก อันนั้นเขาฮับจ้าง เขาฮับจ้างโพสต์ บางคน คนตี้มีเพจเนาะ บางคนอะ ใผอยากได้สตางค์อันเนี้ย ไปซื้อนั่นอันนี้ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์อี้นะ อันนั้นน่ะ เขาโฆษณาคาสิโน เขาได้ก้าโฆษณาเพจนั่นน่ะ เข้าใจ๋ปะ แล้วสมศรีก็จะอู้หื้อทุกคนฟังนี่แหละ เผื่อเปิ้นฮู้ เผื่อใผบ่ฮู้เนาะ บางคนก็บ่ฮู้หรอก บางคนเข้าไปผ่อเพจคนนั้นนะ คนนั้นจะบอกว่า โอ้ ได้เงินตะหั้นตะนี่มา ไอ้นะ ใผอยากได้เงินกดอะไรเนี่ย กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ นั่นแหละ ลิงก์คาสิโน เวลาเขากดไป เขาก็จะได้ คนตี้บอกเนี่ย คนตี้อยู่ในเพจนะ มันบอกเนี่ยก็ มันก็จะได้ตังค์ก้าตี้เฮากดเข้าไป แล้วแต่ เพราะเขาฮับจ้าง ถ้าใผบ่ฮู้ก็ฮู้อย่างเน่อ สมศรีจะบอกละเอียดแหละ แต่ถ้าใผจะฮับจ้างอยู่ ก็บ่ว่ากั๋น ถ้าฮับจ้าง ฮับจ้างโพสต์อี้นะ โพสต์ไปเต๊อะ แต่จะไปรวมตั๋วเล่นมันจะได้ สมศรีอยู่นี่ ปะเลอะปะเต๋อ ข้อความสมศรีเข้ามา เขาถามสมศรี ฮับจ้างโพสต์คาสิโนนี่นะ แต่สมศรีบ่เอา เพราะสมศรีบ่อยากหื้อใผติดคาสิโน เพราะสมศรีเกยผ่านมาแล้วเนาะ ถ้าสมศรีเห็นแก่เงิน สมศรีฮับมาแล้วอะ มีทุกวัน คนส่งข้อความมา ฮับจ้างโพสต์คาสิโนว่ะ ฮับจ้างโพสต์คาสิโนว่ะ มีแต่คนส่งข้อความมาถามสมศรีเต็มหมด แต่สมศรีบ่เอา ฮับจ้างโพสต์สมศรีก็ได้แล้ว ใจ้ก่อ <laughs> แต่สมศรีบ่เอา สมศรีบ่เอา บ่เห็นแก่เงินจะอี้หรอก สมศรียั้ง แล้วสมศรีก็บ่อยากหื้อใผไปติด พอติดเกมแล้วมันบ่ได้หยังนะ จะบอกหื้อ อยากกิ๋นหยังก็บ่ได้กิ๋น สมศรี ตี้สมศรีเสียไปล้าน 2 ล้าน สมศรีเกยได้บ่ เกยได้ คาสิโนใหญ่นะ นั่นบ่ใจ้ สมศรีนี่บ่ใจ้อย่างบ้านเฮานะ บ้านเฮายังโพสต์ผ่านคนนั้นคนนี้จะก่อ อันนี้มันต้องไปผ่านใผ เข้าคาสิโนใหญ่เลยจ้ะ เกยได้บ่ เกยได้ เกยได้นะ นักสุด 300,000 ครั้งเดียวน่ะ มันออกเตื้อเดียว 300,000 นอกนั้นจะได้แต่ 4,000 5,000 มันก็ได้ แต่มันได้มันนักนะ เฮาเสียมากกว่าจะก่อ เฮาก็มาตองผ่อ ไอ้ กูเสียนักแล้ว สิ่งตี้ได้มาน้อยแต่เสียมันนัก ก็เลยยั้ง แล้วก็มันก็มีตั๋วอย่างของสมศรีหันหลายคนนี่เต๊อะ อย่างตี้สมศรีบอกอะ แม่เปิ้นผัวต๋ายได้ 30 ล้าน กำเดียวยังสักอย่าง อันนี้สมศรีจะอู้หื้อเป๋นวิทยาทานหื้อคนอื่นเนาะ ว่าปี้ไปเล่นมัน ตึงวันนี่นะ ละอ่อนบางคนเข้ามาผ่อเพจสมศรี ส่งข้อความละตี 3 ตี 2 ส่งข้อความมา ปี้ ขอยืมตังค์ 100 ลอ ขอยืมตังค์ 200 ลอ ขอยืมตังค์ 300 ลอ ตี 3 มึงยืมสตางค์กูหยา ละอ่อนบ้านเฮาบ่เนี่ยมันติดเกมกั๋น ขนาดสมศรีอยู่เดนมาร์กนะ ก็ยังมีคนส่งข้อความมาขอยืม ขอสตางค์อยู่ ขอยืมก่อนก็ได้ ไปยืมตี้ไหนมันได้ ตี 3 ยืมสตางค์ไปหยา ขอถามเต๊อะ สมศรีฮู้หมดอะ ละอ่อนบ่เนี่ยมันติดเกมบ้านเฮาอะ ลูกใผหลานใผกะ ลูกใผหลานใผกะผ่อเอาเต๊อะเนาะ สมศรีก็บ่ฮู้จะว่าจะใด สมศรีไปบ้านก็มีลูกหลานนะ แต่ตำรวจเมืองไทยเปิ้นจับคนเล่นเกมบ่ สมศรีไปบ้านนะ ไปจับอันละอ่อนตี้บ้าน ถามว่าโดนจับอะหยังน้อง โดนจับเล่นเกมว่ะ มันถูกนะเนี่ย ไปจับคนเล่นนะ มันต้องไปจับคน เนี่ยมันจับคนตี้จ้าง ฮับจ้างโพสต์ กับคนตี้ อะหยังวะ เจ้าของเกมปุ้นยังบ่จับ ไปจับหยังคนเล่นเกม สมศรีก็บ่เข้าใจ๋ ตำรวจบ้านสมศรีเนี่ย คลองน้ำไหลเนี่ย ไปจับคนเล่นเกม คุปอตี้ไหน ฮะ สุมาเต๊อะ <laughs> แต่อย่าไปจับคนเล่นเกมอีกว่ะ วันนั้นสมศรีจ้างอาวเปิ้นไปขุดน้ำบ่อนเนาะ ลูกสาวเปิ้นโดนจับ ก็ถามว่าโดนจับหยังน้อง โดนจับเล่นเกม มันเอาโทรศัพท์น้องไป มันเอาฟอร์ม เออ มันหันเกม มันจับน้องเล่นเกม เออ มีบาป จะอี้ก็มีด้วยกาตำรวจเมืองไทย โอ้ มันปะสักเตื้อ ยังไปจับ เนี่ย อะ สมศรีเข้าไปผ่อบางเพจเปิ้นโฆษณา โฆษณาอะหยัง ถ้าใผอยากได้สตางค์อะหยังอะหยังนี่เนาะ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ ยังไปจับคนคนนั้นเนาะ จะไปจับหยังคนเล่นเกม สมศรีก็บ่เข้าใจ๋ตำรวจใบเมืองไทย บ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ย ประเทศนอกเปิ้นจับ <coughs> เปิ้นจะจับใผประเทศนอกอะ <laughs> อย่างสมศรีอยู่เนี่ย เขามาจ้างสมศรีโพสต์ สมศรีก็บ่ฮับ ถ้าสมศรีฮับ โอ้ สมศรีก็มีสตางค์แล้วล่ะ มี <laughs> สตางค์นั้นมันมีอยู่แล้ว แต่ฮับจ้างโพสต์ ใจ้ก่อ สมศรีบ่เอา มีมาตึงวันอะ พี่ฮับจ้างโพสต์ ฮับจ้างอะหยังก็ได้ โพสต์เฟซ อันเกมมาอย่างนี้นะ แต่สมศรีบ่เอา มีคนมาฮับจ้างสมศรี จ้างสมศรี อย่างตี้บอกอะ เล่นมันบ่ได้ อย่างสมศรีเสียเป๋นล้าน 2 ล้าน แต่มันบ่ใจ้เสียทีเดียวนะ แต่สมศรีใส่เข้าไปที 5,000 หมื่น <laughs> อย่างต่ำคือ 3,000 แต่สมศรีใส่นะ 3,000 วันนึ่งใส่กี่เตื้อ <laughs> อยู่บ้านตั้ง 6 เดือน อยู่บ้านได้นี่หยังวะ วันนึ่งใส่กี่เตื้อ กึ๊ดผ่อ ใหม่ๆ มันจะจุเฮาเล่น เล่นเกมมันจะได้ แล้วก็มีละอ่อนตี้บ้านนะ ศรีจะเล่าหื้อฟังเนาะ มีละอ่อนตี้บ้านสมศรีเหมือนกั๋น ปี้สาวไปทำงานประเทศนอก ส่งสตางค์มา ก็มีน้องสาวเนาะ ส่งสตางค์มาผ่านทางน้องสาว น้องสาวเอาไปเล่นเสี้ยงหมด จะมาแป๋งบ้านหื้อแม่ บ่ได้แป๋งสักกำ ตังค์ตึง 2-3 ล้านปู้น ก็ไว้ใจ๋น้องสาวไง ส่งน้องสาวเรียนจบแล้วเนาะ ก็ส่งสตางค์มา เอาหื้อน้องสาว เข้าบัญชีน้องสาว จะมาแป๋งบ้านหื้อป้อกับแม่ สรุปบ่ได้แป๋งสักกำ น้องเอาตังค์ไปเล่นคาสิโนเสี้ยงหมด แต่บ่ฮู้จะเยียะจาใดมันน่ะ มันหมดไปแล้ว นี่แหละคนเฮาเนาะ ถ้าใผเล่นอยู่กะ ก๋านตี้คนตี้อยากเลิกอี้เนาะ มันก็มีวิธีเดียวคือทำหื้อตั๋วเองอะยุ่ง อย่างบางที เหมือนกับคนทำงานนอกบ้านอี้เนาะ พอเข้าบ้านมามันก็มีหยังเยียะ บางคนเนาะ เหงา กดกงกดเกมอะหยังอี้เนาะ ซื้อหมามาเลี้ยงสักตั๋ว อั้นกะ มีหยังเยียะกะทำความสะอาดบ้านในบ้านหั้นน่ะ ถ้าเยียะหื้อมันเหนื่อยแล้วอะ ก็หลับเหีย แค่นั้นแหละ สมศรีก็แนะนำได้เต้าอี้แหละ ก็กึ๊ดน่ะ สตางค์น่ะ เล่นเกม เล่นแต่เกม จะกิ๋นอะหยังก็บ่จ้างซื้อ บ่จ้างซื้อนะ กั๋วมีตังค์เล่นเกม คนตี้เล่นเกมอะ สมศรีก็เป๋นหนึ่งในนั้นตี้ผ่านมาเนาะ <laughs> บอกได้ต๋ามตรงเลย เปลี่ยนสมศรีนัก จะกิ๋นหยังก็บ่จ้างกิ๋น เอาสตางค์ไปกดเกม มันจะมีประโยชน์ เล่นไปแต่มันจะได้สตางค์ คิดเอาคนเดียวก็แล้วกั๋นเนาะ ใหญ่แล้ว มันกดไปมันจะได้นะเกมไหม น่ะ อย่างตี้เขาบอกอะ กดใต้คอมเมนต์นี่นะ เออ นั่นน่ะ เขาหื้อเฮากดเข้าไปในเกม แล้วเขาก็จะได้ก้าคอมมิชชั่นละ 50 หรือ 100 อันเนี้ยแหละ แล้วแต่ สมศรีก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น มีคนมาจ้างสมศรีเยอะแยะ สมศรีบ่เอา บอกตรงๆ อันนี้เรื่องเกมก็จบไปเนาะ อย่างสมศรีบอกนั่นแหละ แล้วจะบ่อู้แล้วเรื่องเกมอะ ก็บอกเลยว่ามันบ่ได้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อเรื่องหยัง ใผอยากฟังเรื่องหยัง คอมเมนต์มาเด้อ อันนี้เรื่องเกมจบแล้วเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม และกรุณากดไลค์กดแชร์หื้อสมศรีเจมเนอ สวัสดีเจ้า